สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้ว <laughs> วันนี้มีแสง มีแสงค่ะ ดูเงาเอาก็แล้วกันนะคะทุกคน มีแสง ถ้ามีแสงก็มีความสุขนะคะ ตัดให้ค่ะ ชับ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  FC เพิ่นก็บอกว่าให้ต้อเอาใส่กรรไกร ขอบคุณ FC หลายๆเลยจ้า แนะนำต้อมา <laughs> ต้อลองหมดทุกอย่างแล้วดอกจ้า เพิ่นก็เบิ่งคลิปจากผู้นั่นผู้นี้มา ถนัดคนละอย่างเนาะค่ะพี่น้อง กรรไกรกับมะม่วงอ้า จับอ้าอยู่ก็คือกันล่ะค่ะ อันนี้ก็ชึบชึบคือกัน ความเร็วความไวมันอยู่ที่ตัวคนนะคะพี่น้อง ต้อกะเฒ่าแล้ว ความไวมันก็ช้าลง ผู้ใดเพิ่นหนุ่มเพิ่นแน่นเพิ่นก็เฮ็ดไวค่ะ ต้อผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าอีหยังมันก็ช้าลงสุแนวแหละเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง พี่น้องเคยเห็นบ่รถขายโอ่ง FC รุ่นใหม่ๆก็สิบ่เคยเห็นดอก แต่เป็นรุ่นต้อนะเคยเห็นค่ะ รถคุแลกหมาก็มี รถอันหมาแลกคุก็มีดิพี่น้อง คันหมากินไก่หมาบ่ฮู้สิเพิ่นก็ไปแลกคุดิ อันแถวบ้านต้อสมัยตะเกีย คันมันกัดคนกินไก่นี่เอ้ย จับแลกคุเบิดละพี่น้องสมัยตะเกีย อย่าดราม่าเลยค่ะ เพราะว่าเว้าเรื่องสมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้มีแสงแดด และมีความสุขเหลือเกิน ไปว่ากันเด้อจ้า เสียงน้ำตก ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กน้ำตก ฟังเสียงน้ำตกไปด้วย ที่ช่วงนี้ฝนตกหลายอะ มองได้ก็น้ำไหลพี่น้อง เต็มป่าอยู่ เต็มป่าเต็มทาง เป็นกอ เป็นกอ คือกอไม้ไผ่ คือต้นกอไผ่ ก็กอไผ่อะ แล้วแต่เพิ่นเอิ้นกอนะพี่น้อง กอไผ่ โอ้ย มันพี่น้องเอ้ย ถึงมีแสงแดดซะแล้วถึงม่วน จิตใจมื้อนี้คือเป็นสดชื่นผิดปกติแท้บุพี่น้อง มื้อนี้สดชื่นเป็นปกติ เบิ่งไหมจ๊ะ มีความสุขอีหลีดีเด้พี่น้อง ต้อเก็บเห็ดอยู่ในป่านี่ โอ้ย ถึงสิฝนสิตกสิมืดสิหยังกะวังเวงเป็นบางครั้ง แต่ว่าก็มีความสุขแฮงล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่ธรรมดา แม่นเบิดมินลินเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นไปเบิด ก็มีความสุขผิดปกติ แสดงว่า สิแม่นได้พ้อแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะ สามีต้อโทรมาว่าหม่องเพิ่นเฮ็ดงานนั่นมีแต่หมอกพะนะ บ่มีแสงแดดเลยพะนะว่า เฮ้ย หม่องฉันมีแสงแดดประมาณ 30 นาทีแล้วเฒ่า สะดอกว่า บอกสามี เงยหน้าจักหน่อย ก้มเบิ่งแต่เห็ดอะไรมันก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เงยหน้าเบิ่งเห็ดก่อนค่ะเนี่ย ถ้าเป็นภาพแบบนี้ต้อใส่ขากล้อง ใส่ขากล้องอยู่เทิงกะต่าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ บางทีก็เอาขากล้องอันปลาหมึกตั้งเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดจังซี่มันก็สะดวกสบายต้อ ถึงภาพสิบ่ออกมางามปานใดก็โอเคเนาะ ถ้าเก็บไปนำเนินเขามันก็โอเคอยู่ มันก็ได้อยู่ มันก็เห็นขาเห็นหยังอยู่เนาะค่ะพี่น้อง คันเป็นเนินเสีย แต่บ่เป็นเนินมันจังเห็นแต่หม่องจอมดอกเห็ด มื้อนี้เก็บบ่เบิดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่มาเก็บมื้อลุนอีก ว่าคันบ่ดึงขึ้นมามันได้กะดอกสั้น มันขึ้น มันอยู่มอด ดอกมันอยู่ติดมอดเลยอะพี่น้อง มันก็งามแฮงเนาะ ดึงขึ้นมาเอาขามันจักหน่อยก่อน แต่ว่าก็ความเร็วก็คือตัดจุดๆนั่นแหละ ต้อสิเฮ็ดอันคลิปนี้ คลิปต้อบ่ได้สต็อปไหมคะพี่น้อง คือแบบว่า อันมันเฮ็ดยาวไปเลย เวลาต้อสิเอาไปใส่ เฮ็ดลงไอ้อันสั้นๆ มันกะเฮ็ดใส่ช่องสั้นๆนะคะ มันกะต้องมาตัดมาหยังเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้อเฮ็ดบ่สต็อปนะ ส่วนมากต้อสิบ่สต็อป ต้อเฮ็ดยาวเลยจนคลิปหนึ่ง 10 กว่านาที ต้อจังจบเทื่อเดียวในคลิปเนาะค่ะ เวลาต้อขยับตัวต้อสต็อปไว้ แต่ว่าต้อบ่ได้ตัดคลิปไหมคะ โทรศัพท์อันซัมซุงนี่มันดีอย่างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำคลิปยาวไปได้เลย ทำยาวๆไป เฮาก็สต็อปไว้ เวลาเฮาย่างเฮาก็สต็อปไว้จั่งซี้ มันดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าบ่ดีอย่างหนึ่ง หรือว่าต้อเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ฮู้เนาะจ้ะพี่น้อง ขอถามเอฟซีนะ เวลานั่นสิพากย์ <coughs> แบบว่าพากย์เอานะคะพี่น้อง มันต้องไปเข้าแอปแนวอื่นนะคะ แต่ว่า <coughs> ยี่ห้อหนึ่งเพิ่นบ่ต้องเข้าแอป มันมีในโตเลยพะนะ ต้อบ่ฮู้ว่าซัมซุงของเฮามันมีบ่ เวลาสิพากย์เข้าในโตไอ้เลย บ่ต้องเข้าแอป บ่ต้องไปหาแอปอันอื่นแหมค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ต้อพากย์ได้จั่งซี้เลย ต้อบ่เป็นนางพากย์ดอกค่ะ แต่ว่าก็อยากฮู้ซื่อๆ โอ้ งามค่ะพี่น้อง ป่านี่จักหน่อยเพิ่นก็สิตัดแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเคียงหมายไว้แล้ว เพิ่นเฮ็ดเคียงหมายว่า อีกปีสองปีเพิ่นก็สิตัด ดีบ่ดี หนาวนี่ตะไดบูตัดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเคียงหมายตัดไว้แล้ว ตัดป่า เพิ่นเอาริบบิ้นปลูกใส่ต้นไม้ไว้แล้วพี่น้องค่ะ ริบบิ้นตัดป่า ต้องสิไปหากินแถวใดเนาะ เนาะบัดเนี่ย จังสิหมานคือจังหม่องนี่ แต่ว่าต้อสิย้ายไปบ้านสวนมันไกลจากป่านี่อยู่เด้พี่น้องไกลไกล ต้อสิได้ไปหาป่าใหม่แถวบ้านสวนนะคะ สิย้ายไปอยู่พุ่น ป่าทางพุ่นกะบ่ค่อยมีเด้ค่ะ แถวบ้านสวนต้อบ่ค่อยมีป่าปานใด ป่าบ่ค่อยเห็ดหนา ต้อไปหาสำรวจแล้วมันบ่มีเห็ด หรือว่าต้อบ่ชินก็บ่ฮู้ ต้อหาเคยอยู่หากินอยู่นี่มาจะ 20 ปีแล้วค่ะพี่น้อง มาอยู่สวีเดน 18 ปีแล้ว หากินอยู่นี่มาตั้งแต่ท่องเที่ยวเท่าเดี๋ยวนี้ เห็ดเหลืองก็มี ยังแจ่มอยู่นะคะ เห็ดเหลืองค่ะ อุ้ย สิปีใหม่แล้วยังได้เก็บเห็ดเหลืองเห็ดอันนี้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ จะปีใหม่แล้ว ปีนี้โชคดีมาก ปีนี้โชคดี มีเห็ดให้เก็บนานถึง 5 เดือนนะพี่น้อง เสียงรถเพิ่นตัดป่า เสียงรถตัดป่าอยู่แถวนี้พี่น้อง แบบนี้ต้องดึงขึ้นมาเพราะว่ามันติดมอดเกินไปอะค่ะ คันขึ้นมาจังซี่พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ติดมอดเกินไป เฮาตัดขาใต้มอดเลยบ่ได้ เฮากะระยะบ่ถืกว่าขาเขาสั้นหรือยาว เอาให้เบิดก่อน เสียดาย คันโผล่ขึ้นมาจังซี่จักหน่อย พอได้อยากจับหัวงัดตัดจังซี่ได้อยู่จ้ะ เอ้ย คันแม่นตัดพี้อยู่พี้ พี่น้อง ก็ดึงขึ้นมากับพี้ คันตัดอยู่พี้ พุ้น พุ้นดึงขึ้นมายาว จังหยัง โอ๊ย ดึงขึ้นมาก่อน ขาดทุน ขาดทุน น้องค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซีค่ะ เทใส่ถุงไว้หั่นอีกก่อนเนาะจ้ะ